什么什么什么代表队，什么什么国家，什么什么什么，
แล้วก็ซ้อมพิธีเปิดกันอยู่นะครับ ก็
然后你们再出，不要着急，不要这么跑，清楚了吗？
ซ้อมพิธีเปิดอยู่ มีป้ายไฟด้วยเว้ย
好，然后过来的时候看好 你 的位置。
R S B K K โอ้ Are you ready for opening game?
Yeah, man, excited. Looking forward to it. Should be good.
Yeah.
Very keen. It's a good setup. No place we'd rather be.
พร้อมไหมครับ เอ พี
ลุยครับเต็มที่ครับ
อ่า รู้สึกไงกับเกมแรกครับ เจอ Jump Shot สิงคโปร์
เอ๊ะก็จากรอบที่แล้วเขาเปลี่ยนผู้เล่นใหม่หมดเลยครับ ก็เลยต้องดูใหม่
อืม
แต่ก็ น่าจะโฟกัสเกมของเรามากกว่าครับก็
อืม
แผนที่ซ้อมไป flow อยากให้ยังไง ป้องกันยังไง แล้วก็เราค่อยบิวว่า เราทำดีไหม เราทำไม่ดีไหม เราพลาดตรงไหน ก็ต้องดูที่เกมแรกครับ ประมาณนี้ครับ
完成抢断后，
พอส attack ครับ
这一次的杀筐，
ลงครับหนึ่งคะแนน
左手的终结打成
ของทางมิเชลครับ
十二比十九。
มิเชล มิเชล เอ้ยบอส โอ้สวยมากครับบอสครับ โอ้ยโดนบล็อกครับยาเบอร์ jump shot
依旧是没有能够打中，手递手，
เอาเลยละเล่นลิงสองคะแนนลงไป
终结的机会，哎，
จบเกมครับ
过去。
Jump Shot ชนะ อาร์ เอส บี เค เค ไปได้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองคะแนน แล้ว
ครับ
เป็นไงบ้างครับกับเกมแรกเจอกับเอ่อทีมจัมจอสิงคโปร์
ก็เขาก็มีทีมชาติออสเตรเลียถึงสองคนเนาะ ถามว่า เราจริงๆเราจะเล่นได้ดีกว่านี้ถ้าเรากันสองดีกว่านี้ครับเพราะเราสูสีกันมาทั้งเกมจนตอนหลังเราไปพลาดปล่อยเขายิงสามไปประมาณสองสามลูกมั้งเกมในฉีกทั้งที่เกมสูสีมาแต่ว่า
内线路
ยอมรับเลยครับว่าตัวออสเตรเลียนิ่งจริงพอเครื่องไม่ติดนี่แบบโอ้โหยิงไงก็ได้ นั่นแหละครับ ก็เลยทำให้เกิดความผิดพลาดนิดหน่อย
ตอนนี้เกมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ แต่ว่าคู่ก่อนหน้าเรามันมีปัญหานิดหน่อยทำให้เกมเบรกเนาะทำไมเรายังไม่ได้แข่งสักทีนะครับ
接下来介绍泰国 C T Tigers。
Then we have C T Tigers from Thailand, number fifteen, Jose. Then we have number thirty-nine, Nicola Franco. Number zero, Chanati Jakrawan. Then we have number seven, Super Sake. Super Sake. Super Sake.
มาที่โฮเซ่ โฮเซ่ยิงสองคะแนนไกล ไม่ลงชนาทิพย์จักรวาลใหญ่กว่าเยอะ
第一个两分球没有完成，内线高起高打，再拿一分。
โอมชนาทิพย์โอ้ไทยโฮเซ่ โฮเซ่ drive
C T Tiger
โฮเซ่ layup easy
one point。
easy man จากการมิฮาระครับ เบอร์สามห้า วันวันครับ
一打一后 撤步，
step back สองคะแนนไม่ลงเข้ามือโอมชนาทิพย์กับมาที่พี่อ้วนครับพี่บูมสุภเสก
漂亮分球，是外线的出手，稍稍偏出，
เสกมาที่โอมชนะ
篮下。
ได้ฟาวล์ครับ โอมได้เล่นอีกรอบ
终结比赛的好机会，
ตู้พอ
火箭，泰国
ย เอ็นครับจบ เกม
C T Tigers 获得本场比赛胜利。
ซีทีไทเกอร์ชนะไปได้ ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบสามคะแนนครับ
Again, a yellow Lamborghini when I take off the
โอ้ nice one good game game
take off your bikini. Hey, she a little freak, freak, let a nigga ski, ski, beat it like Billie Jean.
นี่ก็เป็นคู่หลังเราครับ ตัวของหางโจ เอฟ ซี เจอกับเซอร์ไต่ครับ ทีมสายเดียวกับ ซี ที Tiger ครับผม ก็จะได้ดูฟอร์มกันไปเลยสำหรับทีมนะครับ ซี ที ก็ยังรอดูแข่ง นะครับ เพราะว่าเพราะว่ารถรถที่กลับโรงแรมมันยังวนไม่มาถึงไม่มาไม่ถึงนะครับ
外线，看起来不想球，
ก็เลยได้ดูฟอร์มของทีมที่เหลือในสายด้วยเพราะตอนนี้
跟进的一分球
ซี ที Tiger ชนะไปแล้วครับหนึ่งทีม
没能够打中，在底角位置
ก็เหลืออีกสองเกมในรอบแบ่งกลุ่มครับ
剩下六秒钟的时间，
ก็จะดูกันว่า ที ทีจะเข้ารอบเนี่ยไปในอันดับที่เท่าไหร่ครับผม
这一次的突破。
โอเคครับ เมื่อกี้เราอยู่ในสนามไปแล้ว เรามาดูนอกสนามกันบ้างดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะ คือตัวงานเนี่ยเขาก็จะมีพวก ซุ้มขายของ food truck อะไรแบบมา เต็มเลยนะ เนี่ยไอติมไอติม เออน่ากินว่ะจะมาแวะมาซื้อ ก็ อันนี้เป็นอะไรเลย เฮ้ยกาแฟเหรอ เฮ้ยกาแฟว่ะ กาแฟใช่ไหมเนี่ยเออน่าสนใจ ก็มีบูธขายของของกินอื่นๆนะครับ รอบๆงานเลย ก็ดูเหมือนมีบูธขายของท้องถิ่นด้วยนะ ก็น่าจะช่วยสนับสนุน เอส เอ็ม อี ในท้องถิ่นนะน่าจะประมาณนั้น ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่เนาะที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือสนามแม่งอยู่ข้างทะเลสาบของเมืองเว้ย เฮ้ยทะเลสาบชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยว insert เอาแล้วกันเดี๋ยวหาข้อมูลมา ทะเลสาบมันใหญ่มากเลยนะเห็นไหมมันมีเรือแบบสำราญอยู่ในนั้นด้วย ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วครับ ตอนนี้พี่โอมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติไปแล้วนะครับทำไมพี่โอมมาอยู่ตรงนั้นก็คือหลบ หลบกลิ่นบุหรี่แบบอยู่กับกลางธรรมชาติ อยู่จีนใช้ชีวิตยาก
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะกลับแบบเพราะว่าซีทีแข่งอีกทีสามทุ่มเนาะแต่ว่าเหมือนพี่ทีเปิด อาจจะต้องมาร่วมเนาะเดี๋ยวดูก่อนตอนแล้วก็ทุ่มกว่าอยู่ดี ตอนนี้เพิ่งบ่ายสองบ่ายสามนะครับ ก็กลับไปก่อน กลับไปพักที่โรงแรม เรากำลัง ไปซื้อกาแฟกันนะครับ โดยทริปนี้มีฟังโกกับชนาทิพย์จักรวาล ในการ
เอาแล้วสองคนเนี้ยแล้วสองคนเนี้ย
ซื้อกาแฟ อ่ะใครไม่รู้ไม่รู้จัก <laughs> ผ่านเจโชกับ
จะโทรกับใครวะไอ้เสื้อเหลืองนี่มาไงวะ
อ่าเอ่อซีทีหมังกี่นะครับ
เออเสื้อเหลืองนี่มาไงเนี่ย
ห้างมันใกล้แค่นี้เหรอวะทำไมเมื่อคืนเมื่อคืนเดินซะไกลเลย นี่ห้างเดียวกับที่ถ่ายเมื่อคืนนะครับ แต่ว่าดีเดินมาอีกทาง เพิ่งรู้ว่า มันอยู่ใกล้มาก
ที่แต่ไอไอฝรั่งสิงคโปร์แม่งยิงแม่นจริง ที่เจอไอพอร์ตอ่ะ
ๆอ๋อไอ้
ยิงโคตรเวอร์เลยหน้าหนวดๆอ่ะ
มิเชลวะมิเชล มิเชล
เท่าเราไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เท่าเราไหม
ไม่เท่าเดโช
ไม่เท่าผมใช่ไหม
ไม่เท่าไม่เท่าเดโชเลยมาเลย
โอเคครับ
เรมารีเดโช
เราก็มาถึงร้าน ลักกินนะครับ อ่าเป็นร้านที่ นายบอกเมื่อคืนแล้ว เออมาเช้าเที่ยงเย็น อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเพราะหิวหิว
หิว
มีข้าวเที่ยงไม่กินเลย สี่โมงห้าโมงแล้ว
เอ่อพี่โออะไรนะ
หวานปกติ
เอ่อ拿冰拿铁，然后
无糖是吗？
呃对，
要纯牛奶还是燕麦奶？
牛奶。พี่จิมอะไรนะเหมาไทยเหรอ然后那个茅茅台拿铁
两杯吗？
没有一杯。我们现在一共有几杯？
你要两杯美式，两杯拿铁。
对对对。
那现在有四杯。
有四杯，然后再来一。
酱香要几杯？嗯，要冰的还是热的？
茅台拿铁吗？
啊，对。
要冰的。
什么糖？少甜。
呃，无呃少甜对。
嗯好。
两杯，这个两杯。各两杯吗？
两杯都是冰的
你开大，那是你开大杯。
นี่ล่ามเรานะครับ
อ่า
ถ้าไม่มีเขาเรามาไม่ถึงนะครับเมืองจีน
ไอ้นี่
สำคัญมาก
六杯，六杯都是冰的。
แต่สำคัญกว่าก็คือ
คนสั่งเย็นหมดเลยใช่ไหมพี่จิมเอาเย็น
ใช่เย็นครับเย็น
เย็นบางก็เย็น พี่บูเย็นพี่บูเย็น
ไม่ได้สั่งเย็นสั่งเมื่อกี้ครับ ไม่ได้สั่งเย็นสั่งเมื่อกี้ครับ จับไปอีกหนึ่งฮาครับ
นี่ก็กลับมาที่โรงแรมนะครับ รอไปตอนเย็น รอกินข้าวเย็นแล้วก็ไปแข่งไปงานเปิดตอนเย็น ประมาณนั้นเนาะก็ยมนะสองวันก็ยมแล้ว <laughs> ยังไม่ทันอะไรเลย เอามาถึงสนามในตอนเย็นแล้วครับ คือคนดูเยอะมาก เยอะกว่าตอน กลางวันเยอะเลย เดี๋ยวเอาไปกัน คนดูครับโอ้ คนจีนมันชอบดูบาสจริงๆนะเนี่ย แน่นเลย การแสดงพิธีเปิดครับ ผมสรุปคนพูดให้ รับชมการแสดงพิธีเปิดได้เลยครับแหม การแสดงอะไรไม่รู้ ลองดูแล้วกันครับ ใครรู้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับว่าคืออะไร ไม่อะไรเดี๋ยว ยูนนานเนาะมันจะเป็นเป็นความแบบ มันจะไม่ใช่จีนแผ่นดินใหญ่ขนาดนั้นมันจะเป็นแบบว่า ผมอ่านมาแล้วอะไรว่า เอ่อคนไป่ เขาเรียกว่าคนไป่อะ คนแถบนี้อะ เพราะเมืองต้าลี่เนี่ยมันจะอยู่ในเขตการปกครองพิเศษเขตการปกครองตนเองของชนชาติไป่อะไรสักอย่าง ไป search Google เอานะครับ รู้แค่นี้ อาเลฟครับ ARES BKK ครับผม แล้วตามด้วยทีมจาก ฟิลิปปินส์ อะไรคิดเช่นนี่แหละครับ Black Label ของ
接下来入场的是来自
เอ่อใครวะเกาหลีปะ
中国台湾中泰国 C T Tigers。
ก็จะเป็นพิธีเปิดนะครับ ก็จะค่อยๆ ประกาศรายชื่อทีมในทีมมาแล้วครับ CT Tiger ครับ
正在舞台中央的是来自中国云南云南领航 F C。
ARES BKK อยู่ตรงกลางครับ แล้วก็เป็น CT Tiger ครับผม
接下来入场的是来自，他们分别是
นี่ก็เป็นชมหน้าทีมทั้งหมดที่เข้าร่วมรายการนี้นะครับ Target Asia
大理州人民政府副州长。
โคล่าฟังโก้ครับเครียดสุดๆ โอ้ยเครียดเครียด ฟังโก้เครียดอะไรครับ เครียดอะไร
ง่วงนอนมาก
รู้ไหมว่าหน้าทุกคนออกจอ หน้าฟังโก้ออกจอชัดเลยกับหน้าบอสเนี่ย ครับเกเร ดูไม่ทัน มาพี่กิวคอมเมนต์มา พี่กิวเชียร์ซุปเปอร์สาเกด้วยครับ
杭州 S C 来率先防守。
โอเซ่ยิงสองคะแนน โอ้ย opening basket โอเซ่ steal and โฮเซ่ and ชนะทิพย์จักรวาล
打成。
hand off มาที่ซุปเปอร์สาเกครับ ส่งมาที่ชนะทิพย์จักรวาล
One point。
I'm dunking on the winner take. 하야 무의미였다 haters let them tough. Uh, I know, I know 우리가 하면 래 우리 말곤 이론.
บอลอยู่ในมือฟังโก้ครับดีไปที่พี่ภูมิ พี่ภูมิเล่น pick and roll กับโฮเซ่ หมุน spin move ไปภูมิดีไปที่โฮเซ่โฮเซ่ยิงสองคะแนน ลงไป ขึ้นนำครับ ขึ้นมันนำอยู่แล้ว สิบเจ็ดต่อสิบ ครับ
中距离
หางโจยิงหนึ่งไม่ลง ฟังโก้ rebound ฟังโก้
丢掉了进攻篮板球，
ฟังโก้ให้โฮเซ่โฮเซ่ยิงสองคะแนน ลงอีกแล้ว
过去，
สิบเก้าต่อสิบ ครับ บอลอยู่ในมือหางโจ หางโจ drive หนึ่งสอง kick
得手再来到外线，
หางโจยิงสองคะแนน ไม่ลง บอลอยู่ในมือโฮเซ่
交叉步的干巴
โฮเซ่ยิงสอ
又能够投中外线，过去。
งลงไป จบครับคะแนนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ คะแนน เป็น CT Tiger ที่ชนะไม่ได้ครับในเกมนี้เช่นกัน
比赛结束，场上比分二十一比十。
เนี่ยครับก็มีแฟนทีมชาวจีนครับ มาขอถ่ายรูป CT Tiger ครับ ก็ นี่ดึกมากนะแต่ว่าเกมมัน late นะครับ นี่เขาอยากถ่ายรูปนะ คนจีนเขาชอบดูบาสมากนะ
ใช่ไหม
คนจีนเขาชอบดูบาสเนาะ
เออ
<laughs> ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับผม
ดูดูเวลาดูเวลา
สี่ทุ่มครึ่งครับโอ้โห
เพิ่งแข่งเสร็จ
เกมมัน late นะครับ พอดีมันมีมันมีทีมหนึ่งแม่งใส่เสื้อขาวมาสองทีม
แล้วก็ต้อง
คนอื่นก็ต้องรอทีมอื่นรอกลับไปเอาเสื้อที่โรงแรมนะครับ ซึ่งมันนานมากครึ่งชั่วโมงได้เป็นสาเหตุที่เกม late เป็นวันนี้นะครับในไลฟ์ อันนี้ก็คือบีฟเตรียมวันถัดไปครับว่าจะยังไงพรุ่งนี้เนี่ยทีม CT มีแข่งบ่ายสามนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็ติดตามในไลฟ์ซึ่งไอคลิปนี้ออกทีหลังแล้ว ตามนั้นนะครับ ไปย้อนดูในไลฟ์ได้ถ้าใครไม่ดูสดนะครับตามนั้นไป หลังจากเราแยกย้ายกันเก็บของนะครับ เราก็ออกไปหาข้าวกินครับ เนื่องจากว่าการแข่งขัน late เนาะทำให้ตอนนี้ทั้งทีมเนี่ยคือหิวกันหมดเลยครับ แนะนำร้านอาหารร้านนี้หน่อยครับมันคือร้านอะไรครับ
ยังไม่เห็นเลยมาล่ามาล่า
อ๋อมาล่ามาล่า โอเคมาล่า โอเซ่เป็นคนเลือกนะครับ
สี่หยวนครับอันนี้ยี่สิบ ก็ป้าเข้าใจ
นี่ครับล่ามเราทำงานครับผม เดโชครับล่ามของเรา
ปีกไก่แปดหยวนอันนี้ยี่สิบหยวน ที่เหลือคือสี่หยวน那全部都是四块是吧？那边。
มันใหญ่
เท่าไหร่？
โอ้
ยาวกว่าแฟนเขาอีก
คิดดีไม่ได้ คิดดีไม่ได้
บ้าแล้ว
คิดอยู่ว่าจะเล่นอะไร
โอ้โหนี่มัน นี่มันไม่ใช่มะเขือ
เมื่อกี้วัดแล้ว อยากวัดแขน ตอนนี้เราก็ settle down ที่ร้านหมาล่านะครับ เรียบร้อย ก็รอมาเสิร์ฟเรามาดูกันว่าเป็นยังไง มันเลือกได้นะว่าเสิร์ฟมันเลือกได้ใช่ไหมเสิร์ฟรวมเสิร์ฟแยกแล้วก็เสิร์ฟแยกว่าเนื้อหมูเนื้อ
แต่ว่าถ้าเสิร์ฟไม่ดีมันติดเน็ตมันก็เสียแต้มนะ
ไก่ อ๋อโอเคโอเคตามนั้น
ดีนะพี่ดิมขำให้อะ งั้นแบบโคตรแห้ง
นี่ก็เอ่อ Camera Eat First นะครับ อาหารมาถึงแล้วครับ จริงๆก็กินไปเยอะแล้วบางส่วนแล้วก็รอบถ่ายรูปแล้ว อันนี้เป็นเนื้อหมดเลยนะหมายถึงเนี้ยเนื้อวัว เนื้อหมูเนื้อไก่อะไรยังไม่มาที่เนื้อวัวก็เต็มโต๊ะหยิบอะไรกันมาเลย รีวิวหน่อยครับฟังโก้
อร่อย อร่อยจริง ๆ ครับพี่น้อง
เออเออดีดี
ผักเนาะแล้วก็ บะหมี่
然后米线
คืออะไรอ่ะ
ช้อนช้อนผมช้อนซับตะเกียบ
ล่ามขอแบบชื่อบะหมี่แบบถูกต้องดิ
米线
มีเชื่อม
米线
เรา เรามีต่อแล้วครับ
บิตคอย
มาล่าไม่ไม่จบที่มาล่า คู่นี้ครับเป็นคู่ของทีม จากเอ่อจากประเทศไทยครับ ARES BKK ครับผม พบกับทีมจากประเทศเกาหลีครับ ตัวทีม Black Label ซึ่ง Black Label เนี่ยเป็นทีมแชมป์จากสนามแรกนะครับของรายการนี้ครับผม เกาหลี แบ็คเลเวลยิงสองคะแนน ไม่ลง rebound เข้ามือคีแกนฟิลิป คีแกนคีแกนยิงสองคะแนนล
投进。
งเปิดหัวได้สวยครับ อาร์ เอ บี เค เค เป็นศึกยากของ อาร์ เอ บี เค เค ของสองคนว่าที่คีแกนคีแกนส่งให้ไลลี่อีฟไลลี่อีฟ post play ไลลี่อีฟส่งให้คีแกนคีแกนไร
三秒钟的时间，基地
ส่งให้ไลลี่ไลลี่วางลงไป
好球！
สวยมากครับลูกนี้ ลูกโทษลูกที่สอง ลงครับ จบเกม แบ็คเลเบลทีมแชมป์เก่าจากสนามที่หนึ่งครับเอาชนะ
两把群众比赛结束，场上比分二十一胜利。
ทีมจากประเทศไทยครับอาร์เอสบีเคเคไปได้ ยังเหลืออีกหนึ่ง เกมครับ
The game has come to an end and final score is twenty-one to eleven.
สำหรับอาร์เอสบีเคเคในรอบแบ่ง กลุ่ม นะ ครับผม
Congratulations.
นี่คือเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มครับ ของทีม อาร์ เอส บี เค เค ออช ส่งให้คีแกนคีแกนให้ไลลี่ที่ low post โลไลลี่เล่นโพส วางลงไม่ได้
这球失去盘又想投，篮板球的归属，队友拿到。
ในมือของ คีแกน คีแกนให้พอชพอช drive หนึ่งสองวางเลยสวยงามครับหนึ่งคะแนน
左手的终结。
จบเกม อาร์ เอ บี เคเค
本场比赛结束，
ครับ แพ้ให้กับโซมาอาร์เอไปสิบเอ็ดต่อสิบสองคะแนน
十一比十二，北京索马有惊无险拿下比赛。
ทำให้อาร์เอบีเคเคจบอันดับที่สี่ของกลุ่มครับ
The game has come to an end.
แต่ก็จะค่อย ไปเจอกับอันดับที่หนึ่ง
The final scoreboard is eleven to twelve.
ของ อีกกลุ่มหนึ่งครับ ผม
Congratulations to Soma Aliens from China, Beijing.
ซึ่งเป็นกลุ่มอะไร ก็รอพบติดตามได้เลยครับ
อันนี้ก็ก่อนเกมเจอทีมมองโกเลียแล้วครับ ทีมที่น่าจะตึงที่สุดในสายของเรา กาแฟเหล้าอีกแล้วเหรอ
Luckin Coffee ไม่สปอนแต่อร่อย
แดกทุกวันเหมือนสปอนเซอร์
พลาดไปได้ครับ
พี่กุ้งวานไปขอสปอนเซอร์เจ้านี้ทีนะครับ
พลาดไปได้
ขอบคุณครับ
เพราะว่าชนะสองเกมมาทั้งคู่ครับ และและนี่คือเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มครับ เกมนี้ใครชนะจะได้เป็นที่หนึ่งสายครับ และที่หนึ่งสายเนี่ยจะเข้าไปเจอกับอันดับสี่ของอีกสายหนึ่งคนที่ชนะในเกมนี้จะไปเจอกับ อาร์ เอ บี เค เค ครับ ในรอบสิบหกทีมเพราะฉะนั้นถ้า CT Tigers เข้าอันดับหนึ่ง CT Tigers ก็ไปเจอกับทีมจากประเทศไทยเหมือนกันครับอย่าง อาร์ เอ บี เค เค เกมเริ่มแล้วครับ
这一小组赛的最后一场比赛。
บอลเราได้บุกก่อนครับ ภูมิส่งมาให้ชนะทิพย์ชนะทิพย์ให้โฮเซ่โฮเซ่ส่งมาให้ชนะทิพย์จักรวาลเกิดการฟาวล์ขึ้นครับ มาที่คามิลัน คามิลันยิงสองคะแนนเจอชนะเทพคามิลันยิงไม่ลง rebound เข้ามือโคเซ่ โคเซ่ยิงสองคะแนนสวน ลงไป
过去，这次
การไม่ได้โดนหนึ่งคะแนนโคเซ่ยิงสองเร็วอีกลูก
卡梅亚的快速一分球抢中。
โคเซ่ again โคเซ่เล่นยังไง โคเซ่ drive หนึ่งสองการมาแล้ว
这次
บูมสุภัตราเกเล่น pick and roll กับโอมชนาทิพย์จักรวาลลงไปอย่างง่ายดาย
基地来到内线，快速一分打成。
โลโก้ลงไปครับบอลอยู่ในมือของฟังโก้ฟังโก้หยอดให้โคเซ่
来到内线，
ดูแอนสแลม
再奉献出
ถ้าเป่าใช่ ฟังโก้โอ้
这一次
ย one hand slam ไปจิโกลาฟังโก
单手劈扣来破解比分，十一 比十。
้ pick and roll ของเราได้ผลครับเนื่องจากเรามีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าพอสมควรครับ เสือถ่ายเลยครับไม่ลงโอ้
跟进一个补扣，同样。
โอเวตามมาดังซ้ำไม่ได้ครับ โคเซ่เล่น โคเซ่กินใต้แป้นอีกแล้วครับลายโคเซ่
右侧的突破，
ไม่ลงครับ
高打板篮下，连续两次的强侵都没有能够碰中，
โอ้ป้องกันได้ดีมากครับโอชนาทิพย์
五秒钟的时间，
สอง ลงเพื่อตีเสมอ ไม่ลงครับแต่
两罚不中，但好在队友拿到
แต่อยู่ในบอลโคเซ่ พี่บูม
篮板球，篮下的
เก็บไปได้ได้แต้มอีกแล้วไม่ลงเข้ามือโอมชนาทิพย์โอมเข้ามาดี
一分打成下空，一脚的好机会，
นิโคลา ฟังโอไม่ครับเบอร์โอมชนาทิพย์ยอด
内线打中一分。
เสมอ ตีเสมอสิบเก้าต่อสิบเก้า
十九平，
บอลอยู่บอลตัวไทย
终结时刻，
ตัวไทยจะวัด ตัวไทยจะวัดไม่ลงเข้ามือ
强拔没有拔中
ฟังโก
C T Tigers 的机会
นิโคลา
都出来，
นิโคลามาที่โอมชนาทิพย์ขึ้นนำ
抢一分，打成，
ยี่สิบต่อสิบเก้า โอ้ my goodness
自己队友全部拉开一侧，
โอ้ชิต
拉开单挑，一秒的时间了。
ตัวไทย คามิลันคามิลัน เย้
十二秒没力，
shot clock หมดครับเป็นโอกาสของซีไทเกอร์ที่ได้จบเกม แต้มเดียวเท่านั้นก็เกมแล้วครับ
十九二十，
ดีเลยครับ
来让时 间走掉四秒钟，
Pick and roll Pick and roll
要一分球，
ว้า
来让时间走掉四秒钟，要一分球，打球。
Yes sir สุดยอดสุดยอดสุดยอดทุกคนสุดยอดมากสุดยอด
比赛结束，场上比分十九。
สุดยอดสุดยอดเว้ย
โคเซ่ลันเคครับ layup ลูกสุดท้ายลงไปปิดเกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้าซีไทเกอร์
这样的话，比赛结束，场上比分十九比二十一。
จบเป็นอันดับที่หนึ่งของสายครับ
แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยแข็ง
มันไม่แข็งมันไม่แข็ง
แรงเท่าไหร่คือผมบล็อกคนอยู่อ่ะก็คือผมแม่งบล็อกคนอย่างเดียวเลย
ใช่
Good game bro.
กล้ามปลอม
สุดยอดพี่
เกือบตายเลยเงี้ย
ไอเบอร์สาม
มันเหนื่อยแล้ว
จริงๆเออถ้าพี่ไม่เหนื่อยยัดทุกลูกแล้วพี่ก็เส้นสองหมดแรงพี่ก็เลยไปคิดกัน
เชี่ยพี่วิ่งตามไปสองตัวเล็กนะโคตรเหนื่อย
เบอร์เจ็ดใช่ไหม
เย็นแม่วิ่งแม่งคือแม่งแม่งแม่งคือแม่งก็บอกเหนื่อย
ไม่
ก็เหนื่อยแหละก็อยากได้สองแต้ม
เพราะเรามีสองแต้มแค่ของโจเซ่เองนะ
โคเซ่ยิงกี่ลูกนะสองลูก
สปอนสปอนทีมซีที
สองลูกแรก
สปอนด้วยว่าเป็นลีดิงเว้ย
สปอนทีมซีทีลักกิ้งคอฟฟี่เอ้ยโจเซ่มาสองน้อยก็คือพลาด
เราไม่ได้ยิงเลยพี่ไม่ได้ยิง
พี่ยิงไปสองลูก
กำลังกำลังจะยิงเบาไปหน่อยนะ